เออทำไมกลับดึกนักล่ะลูก ยายเป็นห่วงรู้ไหม เดี๋ยวนี้บ้านเรามีเรื่องทุกวัน
ขอโทษนะจ๊ะยายพอดีอาจารย์ประชุมเลิกเย็นหนูก็เลยได้กลับบ้านมืดมากเลย
อืมเฮ้ยเมมเดี๋ยวเราส่งนะ
อืมบ๊ายบาย
ไปนะเมม
บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย
ยาย
พรุ่งนี้มาเร็วๆนะจะได้ไปติวกันต่อ
ยายสวัสดีค่ะ อืมอืม
ยายดีครับ
เข้าบ้านกันเถอะลูก
ค่ะยาย
ไอ้เชี่ยตังค์ที่วางอยู่หลังตู้เย็นเนี่ยมึงเป็นคนเอาไปใช่ไหม
เงินบ้านเงินบอเงินหาอะไรของมึงอีเพนข้าวปลากูก็ไม่ค่อยได้กินเนี่ยมึงอะไรยังไง
แล้ววันนี้จะเอาอะไรแดกแม่อย่ามาพูดนะกูจำได้กูวางของกูไว้ตรงนี้แล้วเงินมันจะหายไปไหน
ไอ้นี่พูดภาษาคนไม่รู้ฟัง
ไปลูก อาบน้ำอาบท่าแล้วลงมากินข้าวกับยาย อย่าไปสนใจมัน
ก็ตบความเลยดิ
มึงจะมาทำอย่างนี้จะมาทำอย่างนี้กูได้ไงกูเป็นเมียมึงนะถ้ากูเลิกได้กูก็ไม่เกิดมาเป็นเมียมึงหรอก
คนจนนะลูก มันเลือกที่เกิดที่อยู่ไม่ได้ เราต้องเอา เราต้องไม่หวั่นไหว เราต้องเอาชนะความชั่วที่มันเข้ามาหาเรานะลูก
ค่ะยายเรากินข้าวกันเถอะยายรอหนูหิวแย่แล้วเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวหนูไปอ่านหนังสือเนาะ
จ้า
มึงอะเพ้อเจ้อมึงเป็นเมียมึงก็มีหน้าที่หาผัวแดกดิ
เออเฮ้ยวันนี้ไปเที่ยวตลาดคลองหกกันไหม
ไปดิ
เออฉันอยากได้เสื้อสักตัวเฮ้ยจำเสื้อตัวนั้นได้ป่ะมาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
จำได้จำได้สวยดี
เออเออนั่นแหละอยากได้อ่ะ กะว่าจะซื้ออะไรเยอะแยะอ่ะแบบกิ๊บติดผมกางเกงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่แกก็มีกิฟเยอะแล้วไม่ใช่หรอกิฟอย่างนั้นแกเต็มบ้านเลยไม่ใช่ไง
ก็ฉันอยากได้อ่ะ
เก็บตังค์ไว้ทำโครงงานเถอะ
โอ้ยพอแล้วพอพอพอ
โครงงานรายงานอะไรตั้งเยอะ
โอ้ยพอพอไม่ต้องแค่ไม่ต้องแค่เอาไม่ซื้อก็ได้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 เข้าโรงเรียนเถอะ
ไปเถอะ
นี่เธอขอลอกการบ้านหน่อยสิเราอ่านหนังสือมาไม่ทันน่ะ
ไม่ได้หรอกนะพวกเธอก็ตั้งใจเรียนกันสิเธอจะมาขอลอกฉันได้ยังไงถ้าพวกเธอตั้งใจเรียนกว่านี้เธอก็ทำได้แล้ว
หยุดหยุดหยุด ถ้าพวกเธอไม่ช่วยนะก็หยุดพูดไปเลยถ้าพวกฉันสอบตกนะพวกเธอสวยแน่
ผลงานการประกวดโครงงานดีเด่นนะคะของเราเนี่ยก็ได้แก่ของ Pichayapa Booncherd กับปิยพรโสภาค่ะ ขอให้นักเรียนทั้งคู่นะคะนำผลงานเนี่ยไปพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะเราจะส่งผลงานของเขาทั้งคู่เนี่ยไปประกวดระดับเขตต่อไปค่ะ
งานเราจะไปประกวดกันโอ๊ย
อุ๊ยขอโทษ ฝากรอยเท้าไปแข่งที่เขตด้วยนะ
ทำไมทำอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วนะเมมเอาเรื่องนี้ไปฟ้องอาจารย์ดีกว่า ไม่ เราเสียเวลากับเรื่องนี้มามากแล้ว เราเอาเวลาไปทำโครงงานเถอะไป ไปกันเถอะ อย่าไปสนใจเลย
ครับในระดับต่อไปนะครับ ขอเชิญคุณแม่นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับแปดนะครับนั่งประจำที่นะครับ ลูกๆ เตรียมพวงมาลัยและดอกมะลิไปเข้าแถวหน้าคุณแม่เลยครับ
ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
แม่รักลูกนะลูก ค่ะแม่ แมม เพราะว่าครอบครัวของเราลำบากยากจน แม่ต้องดิ้นรนหางานทำหาเงินมาเลี้ยงลูก แม่ไม่ได้อยู่กับลูกตลอดเวลานะลูก แม่อยากจะให้ลูกมีความเข้มแข็ง ทำความดีรักษาความดีนี้ต่อไปนะลูก ลูกเป็นความรักแล้วก็เป็นความหวังของแม่นะลูก
ค่ะแม่ หนูจะเข้มแข็ง หนูจะไม่ย่อท้อ และหนูก็จะไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะคะ
แม่ขอบใจลูกมากลูกขอบใจเหลือเกิน
ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะทำให้คนเลวมาทำให้คนดีเป็นคนเลวยาก สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคนดี